ชมพู่พาลูกๆให้กำลังใจยายม้าอรนภา หลังจากที่ยายม้าอรนภาได้เสียคุณแม่ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมาก ซึ่งล่าสุดนั้นชมพู่อารยาได้พาลูกๆสายฟ้า-พายุมาให้กำลังใจ คุณยายม้าอรนภาในฐานะยายที่สนิทสนมกันมาตั้งนาน ซึ่งงานสวดอภิธรรมนั้นจัดขึ้นณวัดธาตุทอง และนอกจากแม่ชมนั้นก็ยังมีกำลังใจจากหลานๆสายฟ้า-พายุที่สวมกอดคุณยาย อย่างอบอุ่นและน่ารักมาก และยังมีเพื่อนในวงการบอสนิดอรพันธ์แห่งค่ายโพลีพลัส กาละแมพัชรศรี มดดำคชาภา มาร่วมไว้อาลัยและให้กำลังใจ เป็นมิตรภาพที่ดีของคนบันเทิงกับม้าอรนภา